สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะหลังเลิกงานนะคะ มาหาเจ้าแสนหวานกับแสนสวยนะคะ ที่บ้านน้องแจนนะคะ เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องมานะคะ เพราะว่าเป็นห่วงพวกเขานะคะ เป็นห่วงแล้วก็คิดถึงพวกเขานั่นแหละค่ะ มีอะไรก็เอามาให้เขากิน มีอาหารมีอะไรก็เอามาฝากพวกเขา ไม่ได้เข้าไปข้างในบ้านนะคะ เพราะว่ากลัวเขาจะออกมาก็เลยถ่ายคลิปข้างนอก โตเป็นสาวกันแล้วค่ะ โตเป็นสาวกันแล้ว กลับมาถึงบ้านก็ <laughs> กว่าจะได้พักผ่อนนอนหลับนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ 3-4 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่า เคลียร์เด็กๆทำนู่นนี่นั่น กว่าจะได้พักผ่อนนอนหลับนะคะ เมื่อย เหนื่อยกาย เหนื่อยสมอง เหนื่อย เราเป็นครูเนาะ สอนนักเรียนนี่ก็เหนื่อยพอแรงเนาะ แล้วก็กลับมาก็มาดูแลลูกๆอีกหลายชีวิต ก็มีตัวเดียวที่ยอมให้แม่อุ้มนะคะ มะขาม ถ้าเป็นตัวอื่นเขาไม่ให้อุ้มนานขนาดนี้นะคะ อันนี้เขากินอาหารอิ่มแล้วนะคะ ดูหูเขากระดิกไปกระดิกมา เดี๋ยวพาไปเดินเล่น พาไปเดินเล่นตรงหน้าบ้าน ก็จะไม่สว่างเท่าไหร่เนาะ ก็มีไฟถนน เทดูในมือถือก็จะมืดกว่าของจริงอยู่นิดนึง เพราะว่าไม่ได้เปิดไฟหน้าบ้านนะคะ ยิ่งเปิดมันยิ่งจะร้อนก็เลยไม่เปิด แล้วพวกแมลงมันจะมา ก็เลยไม่เปิด แต่ว่าไม่ได้มืดนะคะ ไม่ได้มืด บัวขาวเขาก็เป็นยามให้ตอนกลางคืนนะคะ เป็นยามให้ตอนกลางคืน พอเราพามาอย่างนี้เขาก็อยากมาอยู่นะคะ เขาก็ไม่ได้ขัดขืนอะไรนะคะ เจ้ามะขามน้อยของเรา พามาอยู่ด้วยค่ะ พามาจากทุ่งนา สามพี่น้องของเขานั่นแหละ มะขาม มะนาว ส้มโอ ทำวัคซีนไปแล้วค่ะ ทำวัคซีนไปแล้ว2 เข็ม แต่แม่ก็จำผิดตอนแรกนึกว่ายังไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่าอย่างเงี้ยแหละค่ะ สมองมันแบ่งไปหลายอย่างหลายทางเนาะ ไม่รู้จะเอายังไงบ้าง แต่เขาพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ อยากทำให้ดีที่สุด นุกก็อยู่ของนุกแบบนี้ค่ะ ก็ขอให้โลกสงบสุข นุกก็อยู่ของนุกดีๆแบบนี้ค่ะ นุกไม่อยากมีอะไรต้องวุ่นวายในหัวสมอง เพราะว่า นุกคิดว่านุกคิดดีทำดีแล้วค่ะ ไปนอนดีกว่า ไปนอนดีกว่าเนาะมะขามเนาะ เหนื่อยล้ามามากพอแล้ววันนี้ มะขามของเรา <laughs> ไม่ใช่ดูหน้าสำหรับคลิปนี้นอนหลับฝันดีนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ